ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้นะคะ ที่ทุกคนเคยเล่นนะ โอเค ไปดูกัน
소미야, 넌 모르는 비밀이 있어.
ซึ่งเราก็เล่นได้กากมากแล้วแหละ แท้ที่จริงแล้วก็เล่นง่ายอยู่ โอเค โอเคเด้อ โอเคเด้อ ในเสียง ถึงกับเสียงหรือเปล่า ตึ๊ด โอเค โอเคได้ โอเคเด้อ โอเค โอเคนะ โอเค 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 โอเคนะทุกคนก็แบบโอ้โหไอ้เชี่ยต้องขนาดนี้เลยเหรอ ก็ ไม่มีอะไร เอ้ยเอ้ยกดผิด ทำผิดทาง อันนี้ก็เล่นง่ายๆนะ ก็แค่ ปัดไปโง่ๆ กระโดดไปโง่ๆนะ เช่นอย่าไปโดนอันนี้นะ เราเคยโดนมาแล้วคนสอง 100% ไอ้ควาย เอ๊ะ ฮะ อะไร เดี๋ยว เฮ้ยเสียง เดี๋ยวเขาคนสร้างคนนี้เขาจะทำเก่งนะ คือทำเก่งจริงนะ แต่เสียงดัง ขอโทษนะ ขอโทษ ขอโทษ คือลดเสียงหน่อยๆ อุ้ย เอ้ย กระโดดเฉย โอเค ริชิต อันนี้ชอบ เต็นหน้าด้วยฉันเนี่ย อันนี้ก็พูดเกาหลีไม่เป็นนะ เพราะกูเกลียดเกาหลี นะจ๊ะ แต่ แค่รู้จักภาษาอังกฤษก็คือ Korea Korea เพราะเกาหลีไงไอ้ควาย กระทะ Korea King มึงยังจะมาอีกนะ Korea King เล่นอยู่อันนี้เคยเล่นอยู่ เคยเล่นอยู่ เล่นง่ายๆ เล่นง่ายๆ อีเหี้ย มือลั่น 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 ฮ่าฮ่า ไม่ได้แดกกูหรอก เจ็บ มึงยังไม่เลิกตามกูอีกเหรอ คือถ้าเรากดผิดพลาดอะ เราก็จะโดนจัมป์สแกร์ เคยเล่นมาครั้งแรกนะ นี่ยัง อันนี้ก็ยังเล่นง่ายง่ายเล่นยากอยู่ ตอนที่เราเคยยังเล่นใน 2020 ก็ยังเล่นง่ายนะ คือมันเล่นง่ายจริงอะ คือแบบไอ้เชี่ยแม่งแบบ เอ้ยพี่ พี่ พี่ พี่ครับ พี่ครับ พี่เล่นเก่งชิบหาย ทุกคนก็ขัด ถามว่าอยู่ได้ อะดอระคออะไรเนอะ นี่ไรเนอร์ นายคิดไปเองเบอร์โทร นี่กูเป็นไรเนอร์กับเบอร์โทรแล้วเหรอโอ้ยเพชร ที่ขนาดเราเล่นแล้วมันก็ ง่ายจริง ควาย ว้าว โอ้ตุดาสกาซาซาเกโยซาซาเกโย
넌 모르는 비밀이 있어.
โอเคแป๊บนะแป๊บ เราต้องทำการ แป๊บ โอเคต้องทำอย่างนี้นะโอเค